สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยนะคะคลิปนี้นะคะก็อุ๋ยจะมาพูดถึงเรื่องแคคตัสและไม้อวบน้ำนะคะคืออะไรวันนี้เรามาเคลียร์ความเข้าใจนะคะแคคตัสและไม้อวบน้ำนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดนะคะ ก็แคคตัสนะคะมาจากภาษากรีกนะคะซึ่งแปลว่าไม้มีหนามนะคะ ไม้ที่มีหนามนะคะอ่า ก็เอ่อเจ้าพวกแคคตัสหรือกระบองเพชรเนี่ยนะคะก็มีวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดเนาะแต่ก่อนเนี่ยเขาก็มีใบเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปเนาะแต่ว่าช่วงเมื่อนานมาแล้ว เอ่อมี สภาพช่วงนั้นเนี่ยมีสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งมากนะคะก็เลยเอ่อเจ้าพวกแคคตัสเนี่ยก็เอ่อทำการลดรูปใบให้เป็นหนามนะคะเพื่อลดการคายน้ำเพื่อจะที่จะเอาชีวิตอยู่รอด ในช่วงที่ มีอากาศแห้งแล้งและร้อนมาก และร้อนมากๆนะคะ เจ้าพวกแคคตัสนะคะก็มี ถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกานะคะพอช่วงหลังๆมาที่มนุษย์เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะก็เดินทางไปที่นั่นที่นี่ก็นำเจ้าแคคตัสเนี่ยไปด้วยนะคะก็คือขยายพันธุ์ไปทั่วโลกนะคะ เอ่อเป็นแคคตัสที่เราเห็นกันในวันนี้เนาะมีวิวัฒนาการมีการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆนะขึ้นมามากมายเนาะแล้วก็ คือถิ่นกำเนิดของเขาจริงๆอยู่เนี่ยอยู่ในที่แห้งแล้งแล้วก็ร้อนนะคะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยก็เหมาะสำหรับอากาศก็เหมาะสำหรับในการเลี้ยงแคคตัสได้นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะก็มี ต่างประเทศเนี่ยก็ยอมรับในสายพันธุ์ในการพัฒนาของประเทศไทยนะคะ นะคะไม้อวบน้ำหรือเจ้า succulent นะคะก็เป็นไม้ที่เป็นพืชที่เก็บกักน้ำไว้ในลำต้นไว้ใช้ในยามแล้งนะคะดังนั้นเนี่ยเจ้าแคคตัสทุกชนิดเนี่ยจะเป็นไม้อวบน้ำนะคะแต่ไม้อวบน้ำทุกชนิดเนี่ยไม่ใช่แคคตัสนะคะไม้อวบน้ำมีอะไรบ้างนะคะก็มีเจ้าแคคตัสนะคะมีฮาโวเทียนะคะมีกุหลาบหินนะคะหลักๆที่เรารู้จักกัน แคคตัสเนี่ยเป็นไม้อวบน้ำฮาโวเทียเป็นไม้อวบน้ำกุหลาบหินก็เป็นไม้อวบน้ำเนาะแต่กุหลาบหินกับฮาโวเทียเนี่ยไม่ใช่แคคตัสนะคะบางทีเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดเนาะเพราะเวลาที่เราไปซื้อแคคตัสไปซื้อต้นไม้เนี่ยเขาก็จะขายอยู่รวมๆกันนะคะในสามไม้สามประเภทนี้ดังนั้นเนี่ย คนก็จะเข้าใจผิดว่าอ๋อวิธีการเลี้ยงเนี่ยเหมือนเจ้าแคคตัสเนาะแต่จริงๆแล้ววิธีการเลี้ยงมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ คือค่อนข้างจะแตกต่างเนาะทั้งทั้งน้ำทั้งแดดนะคะที่ที่เขาชอบอยู่อะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน ก็ถ้าใครเลี้ยง ทั้งสามแบบเนี่ยก็จะรู้นะคะว่ามันจะต้องประมาณไหน ก็อุ๋ยมีแนะนำไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ลองไปหาดูได้นะคะ ก็จะมีในคลิปของเอ่อเรื่องของฮาโวเทียแล้วก็กุหลาบหินนะคะ ก็ เอ่อเดี๋ยวอุ๋ยจะลงลิงก์คลิปฮาโวเทียกับกุหลาบหินนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็เพื่อนๆกดเข้าไปชมกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าถูกใจ เอ่อถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อุ๋ยฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามอุ๋ยนะคะ อุ๋ยก็จะนำสาระดีๆนะคะ มามอบให้เพื่อนๆเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ลาก่อนค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ